พูดให้เบิ่งหน้าบ่ หัว
เบิ่งเบิดแล้วเนาะ
หัวคือ
เอาหน้าแล้วเอาแบบธรรมชาติถ่ายรูปธรรมชาติถ้าเฮ็ดให้เป็นธรรมชาติ
เอาคันเว้าจั่งซี้มันเวลาเราไปเปิดเพลงใส่ได้อยู่บ่
ได้เลยเนาะ
ข้อยเฮ็ดคือบ่ได้
เฮ็ดบ่เป็น
แม่นโพด
ลงเพลงแล้วเจ้าก็มาอัดใหม่ทีละเสียงตอนที่เราโหลด
ข้อยสิถามเจ้าอยู่ว่าอั่นเวลาเราโพสต์เป็นหมอลำเป็นหยังจั่งซี้เราเอาภาพมาใส่จั่งซี้มันมาจั่งใด ข้อยเฮ็ดบ่ได้
ก็อัดวิดีโอของก่อนนั่นล่ะเจ้าจะไปหาเพลงแล้วเจ้าก็จั่งอัด
เดี๋ยวมาเบิ่งกล้องหัวงอก